สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราพามาเที่ยวน นครสวรรค์กันนะคะ เป็นวัดคีรีวงศ์ค่ะ สร้างเมื่อปลายกรุงสุโขทัยค่ะ เดิมเป็นวัดร้างกลางป่าเขา ต่อมาเมื่อพศ สองพัน ห้าร้อยสี่ นะคะ พระธุดงค์แสวงบุญมาพบ ภายหลังพบวัตถุโบราณ พระพุทธรูปเก่า ฐานอุโบสถเก่า จึงชวนชาวบ้านสร้างกุฏิเล็กๆเชิงเขา เช่น อิฐเก่า เสมาเก่า มีเนื้อที่บนเขา และที่ราบ สองร้อยแปดสิบ ไร่นะคะ เป็นที่เผยแพร่ศาสนาของกรมศาสนาด้วย เมื่อพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด กรมศาสนาให้จัด ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจ และเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยแปด ได้มีนายเป็งสงแซ่ตั้ง เป็นหัวหน้าสร้างวัดคีรีวงศ์ เจ้าคณะอำเภอได้ส่ง พระมหาบุญรอดมาก่อสร้าง ตั้งเป็นวัดเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับวิสุงคามเสมาเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ มาชมมาเที่ยวขอพรกราบไหว้กันนะคะ ขึ้นไปไหว้พระประธาน จะสูง เห็น นครสวรรค์ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ชอบจริงๆเลยค่ะ เป็นพระเจดีย์จุฬามณีนะคะ ที่เห็นเป็นพระเจดีย์นะคะ อันนี้เข้ามากราบไหว้สวยงามมากๆ นี่จะมีช้างนะคะ สวย ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้บูชานะคะ ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ สวยงามมากๆ นี่ค่ะ พระ คือพระเกจิอาจารย์หรือว่าพระหลายๆองค์ที่มาทำตั้งไว้นะคะ นี่คือ พระเจดีย์จุฬามณีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ข้างในงามจริงๆ สีทองเหลืองอร่ามค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ เราสามารถขึ้นไปไหว้พระธาตุชั้นบนได้นะคะ แต่นี่ <laughs> ขึ้นไม่ไหว <laughs> ก็รอถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะ สวยงามนะคะ ถ้าด้วยจิตใจที่เชื่อมั่นนะคะ เราขอพรแล้วก็อธิษฐานพระองค์ได้ทุกวัดเลยนะคะ ที่เป็นแบบนี้ สวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่เขาเชื่อนะคะ แล้วก็นับถือค่ะ สวยค่ะ ไว้คลิปหน้านะคะ จะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ